สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึง collabo ใหม่นะ ก็คือ collabo ดิจิมอนนั่นเองนะครับ ก็ สำหรับอันนี้เป็น First Look นะ ก็ยังไม่ได้ดี ลองมาเล่นจริงนะว่าเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าเท่าที่ผมอ่าน skill หรือว่าเท่าที่ผมดูพวกระยะยืน แล้วก็พวกความสามารถ hyper เนี่ย แล้วก็ ความสามารถ skill เนี่ย ผมก็สรุปได้ดังนี้นะ ก็ตัวแรกตัวที่น่าสนใจที่สุดละก็คือยางามินะ เป็นตัวที่น่าจะเก่งที่สุดใน collabo นี้ละ เพราะว่า เป็นความสามารถ meta ที่อยู่ใน meta ทั้งหมดเลยนะ ก็คือความสามารถชะงักไหวพริบเนี่ยยังไงก็ meta อยู่แล้วนะครับชะงักไหวพริบเพราะตัวไหวพริบเยอะ meta เยอะบาวด็อกลูเดียสอย่างเงี้ยนะครับเมกุมินอย่างเงี้ยมันไหวพริบทั้งนั้นเลยนะครับ ก็เวลาที่เจอพวกเนี้ยมันชะงักแล้วมันดีมากนะ มัน นึกสภาพคล้ายๆกับเอมิเลียนะ เอมิเลียนี่ติดถี่มากนะครับ แล้วก็ แต่ว่าอันนั้นเป็นสาวว่องไวเนาะแต่ว่าอันนี้เป็นสาวไหวพริบ ซึ่ง มันคล้ายๆกับเลม เลมอาจจะเป็นใบไหวพริบใช่ไหมแต่นี้จะเป็นชะงักไหวพริบ ซึ่งชะงักเนี่ยดีกว่าใบนะครับ เพราะว่าใบเนี่ย มันยังตีปกติได้ แต่ว่าชะงักเนี่ยมันจะตีปกติไม่ได้เลยนะครับ ก็คือ อยู่เฉยๆอ่ะ5 วินาทีอ่ะใช่ไหม ชะงักนี้ผมคิดว่าน่าจะ5 วินะ ไม่ก็3 วิ ชะงักแต่มันไม่ได้บอกว่ากี่วินะ แต่มันแค่บอกว่าแสดงผลหลังจากเริ่มต่อสู้ไปแล้ว5 วิ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าชะงักกี่วินะ แต่ว่าไอ้ความสามารถนี้เป็นความสามารถ meta นะครับ ยังไงก็ติด meta นะตัวนี้นะครับ ถ้าส่วนตัวผมนะ ผมคิดว่าไอ้ความสามารถแค่นี้ก็กินขาดแล้วนะ แล้วยิ่งมีความสามารถ9ดาวเป็นหยุด5 วิอีกผมบอกเลยว่า ตัวเนี้ยน่าสนใจมากๆเลยนะครับ คือ แค่2ความสามารถนี้ผมมองว่าเป็นความสามารถใน meta นี้ที่ดีมากเนาะ แต่สำหรับผมมันไม่ใช่ตัวละครที่ meta ใหม่นะ ก็คือพวกแบบว่าเป็นความสามารถใหม่ๆอ่ะ ที่แบบ ไม่มีอ่ะปกติแบบไม่เคยมีอย่างเงี้ย อย่างพวกแบบสมมติถ้าเป็นเมื่อก่อนก็ลำนำใช่ไหม ก็จะไม่ได้แบบตัวแบบ meta ใหม่อย่างนั้นนะครับ หรือว่า meta ใหม่ๆพวกทางคลิอย่างเงี้ยที่เป็นพัฒนา meta อย่างพวกเต่าเลนอย่างเงี้ยที่มาแบบ พัฒนา meta อย่างเงี้ย ก็ ตัวนี้ก็อาจจะไม่ใช่นะ ตัวนี้ก็คือเป็นความสามารถคือทั่วไปก็คือ ส่วนใหญ่ทุกรอบก็จะเป็นประมาณนี้แหละ ถ้าเป็นสายพลังนะ ก็คือสร้าง barrier เพิ่มพลังชีวิต แล้วก็ฟื้นฟูพลังชีวิตนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็ ชะงัก4 วิน่าสนใจมาก skill เนี่ย ผมว่าดีนะ ปกติเนี่ย ถ้าเป็นรอบอื่นๆเนี่ยผมไม่ค่อยเห็นชะงักนะ ส่วนใหญ่อะไอ้พวกสายพลังเนี้ยจะเป็นใบนะแบบพวกแบบอะไรอะ พวกมาแบบ ตัวใหม่ๆเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นแบบพวกใบกันซะส่วนใหญ่นะไม่ค่อยจะมีชะงักกันนะ ถ้าเป็นสายพลังอ่ะ เนี่ยอย่างเมกุมินอย่างเงี้ยไม่ใช่ดิอย่างอควาอย่างเงี้ย เห็นไหมส่วนใหญ่จะเป็นใบนะ ถ้าเป็นแบบสมมติ damage ทะลุอมตะอย่างเงี้ย ก็จะเป็นใบนะแต่ว่าเนี้ยมันเป็นตัวแบบ ตัวที่แบบเป็นชะงักแทนนะผมเลยมองว่าน่าสนใจมากตัวนี้ skill โอเคให้ผ่านนะ ตัวนี้มองว่า เอาไปเล่นจริงได้เลยนะครับ แค่ความสามารถอันนี้ก็น่าจะแบกทีมได้ดีแล้วนะ แล้วก็ยิ่งทำ9ดาวอีกก็พยายาม fix ให้ได้หยุด5วิแล้วกันเนาะถ้าได้ตัวนี้มานะครับ โอเคส่วนระยะยืนเนี่ยก็ ระยะยืน130ก็พอๆกับบายมทูตนะแต่บายมทูตก็จะยืนห่างมาหน่อยนะครับก็ต้องมีตัวไปชนใกล้ตัวหนึ่งนะสักประมาณ50จุดอย่างพวกเอเลนอย่างเงี้ยเอเลนเนี่ยยืนใกล้นะ แต่ว่าเอเลนมันข้ามไปไง ต้องหาตัวชนพวกที่มันใกล้กว่านี้สักนิดนึง เพื่อที่แบบว่าจะได้ไปกินระยะนะเพราะว่าไม่งั้นมันจะกินระยะมา130จุดเลยนะ ไอ้พวกไอ้ตัวแบบ พวกอะไรนะพวกตัวฝั่งศัตรูเนี่ยมันก็จะแบบดันระยะเข้ามาใกล้กว่าเดิมเนาะ แล้วก็สำหรับ ตัวนี้ผมมองว่า คือถ้าไม่มีความสามารถ9ดาวหยุด5วินี่คือ ตัวแบบว่า น่าสงสารจัดเลยนะตัวเนี้ยคือแร่เยอะด้วยแล้วก็ความสามารถอันเนี้ยถามว่าดีไหมก็ดีครับ แต่ก็ คือมันเป็นธาตุน้ำอ่ะเนาะมันเปราะด้วยตัวของมันเองอยู่แล้วนะแล้วระยะยืนก็ใกล้เนาะพอๆกับฟิตเลยปะฟิตก็ประมาณนี้ปะ240กว่าจุด นะแต่ตัวนี้จะดีกว่าตรงที่ว่ามันมีความสามารถนี้มาด้วยนะครับก็คือ ใบ สายพลังนะ ผมว่าชะงักดีกว่า ชะงักเนี่ยมัน ศัตรูก็ตีไม่ได้ด้วยนะครับ ไม่มีความสามารถตีปกติฟิตก็ประมาณนี้แหละ100 200กว่าจุดอะ เฮ้ยแต่ฟิตนี่ไกลกว่าเนี่ย แล้วผมจำผิดตัวนะ แต่มันยืนใกล้ไปผมว่านะ มันเป็นธาตุน้ำด้วยมันควรจะยืนไกลกว่านี้นะ คือ มันเปาะด้วยธาตุของมันอยู่แล้วนะลองคิดสภาพนะรูเดียสอัปเกรดธาตุยิงเนี่ยน่าจะแบบขึ้นสวรรค์เลยนะ ยิ่งยืนใกล้อย่างนี้ด้วยแล้วก็พวก buff เนี่ยไม่ได้มี buff พวก buff หลบ skill อย่างเงี้ยต้องพึ่งแต่ตัวอื่นนะ มีแต่ buff แม่นยำกับ buff อัตราใช้ทักษะนะครับ แล้วมีความเร็วเคลื่อนที่ แต่ว่าก็ผมมองว่า buff อะอยากได้ buff เป็นพวกแบบ หลบ skill ไม่ก็ต้าน skill อะผมมองว่าแบบนั้นน่าจะดูดีกว่า แต่ว่าอย่างนี้ก็ตามนี้นะ ตัวนี้ก็ต้องมาดูที่ skill damage เป็น skill น่าจะเป็น skill แบกละเพราะว่าถ้า skill นี้เนี่ยกว้าง แล้วก็แรง แล้วก็แม่นเนี่ยผมมองว่าตัวเนี้ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจเหมือนกัน มันก็คล้ายๆกับ <laughs> บาวไอ้บาวอะไรอะ บาวสามทหารเสือเลยคือยืนใกล้แล้วก็ buff เนี่ยก็ไม่ได้ว้าวอะ buff ก็แบบว่าธรรมดานะก็คือ ไม่ได้ว้าวแบบหลบ skill ต้าน skill อย่างเงี้ย buff แบบสมมติเนี่ย เป็น buff แบบนี้สมมตินะผมจะชอบแบบพวกแบบไม่ใช่ buff อันนี้ดิ ผมจะชอบพวกตัวที่มันมี buff แบบ เนี่ยหลบทักษะต้านทักษะอย่างเงี้ยผมว่า buff อย่างเงี้ยโอเคเว้ย แต่ว่าถ้ามันเอา buff อันนี้มาอยู่เนี่ยผมจะมองว่าน่าสนใจมาก จะเป็นทั้ง damage แล้วก็ buff ไอ้พวกต้านหลบได้เนี่ย ผมมองว่าถ้าหลบอะสัก60อะถ้าไม่ต้านถ้าสมมติว่ามันจะมีอยู่พวกโอลิเวอร์อย่างเงี้ยที่ buff ดีนะ เพิ่มหลบ 60% อย่างเงี้ย คือไอ้พวกแบบที่เราใส่เกียร์ไม่ค่อยดีอย่างเงี้ยมันก็จะช่วยเรื่องตรงนี้ได้นะ buff พวกเนี้ยแต่ว่าถ้าสมมติเป็น buff แบบ อัตราใช้ skill อย่างเงี้ยมันไม่ค่อยจะแบบว้าวอ่ะ เนี่ยสองตัวเนี้ยทำมาคล้ายๆกันเลย ระยะยืน240อันนี้ก็ระยะยืนใกล้ๆเหมือนกันเลยสายว่องไวเหมือนกันด้วยนะ ก็อย่างที่ผมบอกนะว่า <laughs> ไอ้ตัวอย่างเงี้ยมันต้องดูที่ damage skill เลยว่า damage skill โอเคไหมต้องมาดูใช้งานจริงด้วยว่าเปราะแค่ไหนตอนใช้งานจริงนะ โดนดูเดียสยิงทีเดียวหายเลยไหม โดนแต่ผมว่าน่าจะหายนะถ้าโดนอัปเกรดท่าดิกอะน่าจะยืนยากอยู่อะตัวเนี้ยนะ ถ้าใช้งานจริงอะมัน แอบลำบากอยู่เหมือนกัน แต่ยังดีที่มีความสามารถ9ดาวก็คือ หยุด5วินะ สุดท้ายก็ต้องมาลองดูว่า damage เป็นยังไงนะ มีอย่างน้อยก็ยังดีนะที่มีหยุด5วินะแต่เสียดายอ่ะผมอยากให้ไปชะงักมากกว่านะชะงักสายพลังเพราะว่าถ้าเป็นชะงักสายพลังเนี่ยเวลาสายพลังจะออกมากินระยะเนี่ยมันก็จะโดนชะงักนะหรือว่าสมมติว่า โดนพัดอย่างเงี้ยสายพลังก็อาจจะโดนชะงักแล้วก็วิ่งมากินระยะไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยผมมองว่าชะงักก็จะดูดีกว่าแต่ว่าเป็นใบ้อย่างเงี้ยสายพลังมันก็ยังได้ทำปกติไง ชะงักมันจะเลยจะดูดีกว่าหรือว่าผมไม่แน่ใจว่า ค่าเวลาชะงักกับค่าเวลา ใบ้เนี่ยมันเท่ากันหรือเปล่านะ ไอ้ตรงเนี้ย มันจะติดง่ายกว่าไหมหรือว่า ติดเขาเรียกว่าไงนะ ติดนานกว่าไหมอย่างเงี้ยก็ผมว่าน่าจะเท่ากันแหละค่าน่าจะเท่ากันน่าจะ5วินะ น่าจะ5วิเท่ากันเท่าที่ผมเคยเล่นมานะ ก็ไม่ได้ไปนับเวลาจับเวลาด้วยดิ ส่วนอันนี้ก็สายว่องไวธาตุไม้ ระยะยืนก็โอเคนะ310ก็โอเคผมมองว่าตัวเนี้ยน่าสนใจอีกตัวหนึ่ง เพราะว่า เป็นไม้ไง ผมว่าโอเคนะ แค่ไม่ทะลุอมตะเอง อันนี้ไม่รู้ว่าเพิ่มแร่ 1,000 หรือเพิ่มแร่ 300 เนี่ย น่าจะเพิ่มแร่ 300 นะ ผมว่าตัวนี้น่าสนใจอยู่ buff ดีแล้วก็ มี damage ก็ตัวนี้เป็นหนึ่งตัวที่ ผมให้ว่าปั้น max ได้แล้วกันสำหรับคนที่มี damage ไม้นะ แต่ว่าถ้าสมมติว่ามีพวกแบบรูเดียแล้วอ่ะ ก็อาจจะไม่ได้แบบน่าปั้นขนาดนั้นนะ อันนี้ก็ลองตัดสินใจกันดูแล้วกัน แต่ว่าผมมองว่าตัวเนี้ย ถ้าได้มาก็ปั้น max ได้เลยนะครับ ตัวเก่งนะ ตัวโกงนะ เพราะว่ามีความสามารถที่แบบครบอ่ะ ครบที่ meta นี้ต้องการอ่ะ ก็คือชะงักไหวพริบกับหยุด5วินะ ครบ แถม buff ก็ดีด้วย damage ก็โอเค มีชะงักด้วยนะ 4วิก็ถือว่าโอเคมาก ผมชอบนะ ผมชอบ ชอบตัวที่มีชะงักนี่แหละ ส่วนตัวนี้ก็มองว่า ไม่ค่อยนะครับ ไม่ค่อย ตัวนี้เทียบกับตัวเมื่อกี้ ผมมองว่าตัวเมื่อกี้จะดูดีกว่า เนื่องจาก buff ดีกว่า ระยะยืนตัวนี้ก็ใกล้กว่านะ เรื่องของ stat เองก็สายไหวพริบมันแร่เยอะเกินไปด้วยนะ ผมมองว่า ไปเล่นตัวเมื่อกี้ดีกว่า ถ้าจะทำ damage ไม้นะ ตัวเนี้ย โอเคกว่า เพราะว่า ตัวนี้ก็ไม่ทะลุอมตะเหมือนกันนะ เนี่ย แต่ผมชอบตัวนี้มากกว่า ทาคิรุเนี่ย ส่วนตัวฟรีเนี่ยผมมองว่าน่าสนใจเหมือนกัน น่าทำ max เพราะว่า มันมี damage 2 skill เลยนะ ถ้าลองไป test ดูอ่ะ ลองไป test ดูก็โอเคนะ ใช้งานได้โอเคเลย ตัวนี้ถ้าทำเป็นตัวแบบ ตัว P100 อ่ะ แล้วเอามาแบบ เอามาเล่นพวก stage พิเศษอย่างเงี้ย ก็โอเคอ่ะ แถมเป็นไหวพริบด้วยนะ ไหวพริบ damage 2 skill ระยะโจมตี 330 เนี่ยโห คือโคตรดีนะ สำหรับตัวแบบ ตัวฟรีแบบนี้นะ ผมมองว่าโอเคเลย น่าสนใจตัวนี้ ผมว่าน่าจะทำ P100 อยู่เหมือนกันตัวนี้นะ ไอ้ดีบากิ เดี๋ยวดีหลักคิดดูอีกที โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ สำหรับ ตัวละครใหม่สำหรับส่วนตัวผมนะ ก็มีน่าสนใจอยู่แค่ตัวเดียวนะ อันนี้ตอนนี้แต่ณตอนนี้นะ ต้องมาดูด้วยว่าถ้าตัวนี้ damage หนักแล้วก็แม่นแล้วก็ใบกว้างเนี่ย ตัวนี้ก็อาจจะน่าสนใจถ้ามันข้ามด้วยอีกเนี่ย ก็อาจจะแบบว่าโกงได้เลยเหมือนกัน นี่ผมบอกมันคล้ายๆกับบาว3ทหารเสือ คือต้องมาดู skill damage เหมือนเดิม <laughs> โอเคทุกคนก็ใครที่เปิดได้ก็ยินดีด้วยนะ ใครที่ยังไม่ได้เปิดก็ขอให้เปิดได้ ก็แล้วกันนะครับ โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกัน ใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์แล้วกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ